สวัสดีครับ เครื่องจักรที่ท่านเห็นขณะนี้นะครับ คือเครื่องย่อยอเนกประสงค์ ทู อี เราเป็นผู้ผลิตและพัฒนาเครื่องย่อยเจ้าแรกๆในประเทศไทยมานานกว่า ยี่สิบแปด ปีแล้ว มีหลายรุ่นหลายขนาดให้ใช้ตามความเหมาะสมตั้งแต่รุ่นเล็กสุดจนถึงขนาด สับท่อนซุงเพื่อใช้ในงานด้านเชื้อเพลิงพลังงานในโรงไฟฟ้า เครื่องย่อย ทู อี ได้ชื่อว่าเป็นเครื่องย่อยที่ดีที่สุดในประเทศไทยมาอย่างยาวนาน เพราะความสามารถที่เหลือล้นและความคงทนแข็งแรง พร้อมการรับประกันและอะไหล่พร้อม ไม่ว่าท่านจะใช้เครื่องไปนานกี่ปี ไม่ได้ซื้อไปทิ้งแบบเครื่องจากต่างประเทศนะ คุณภาพไม่ตรงปก แต่แข่งขันกันในราคาใครจะถูกกันนะครับ วันนี้เราจะมาทำการสาธิตเครื่องรุ่นที่ท่านชมอยู่ขณะนี้ เรียกว่ารุ่น micro 1นะครับ ซึ่งมีระบบการทำงานเป็นสองระบบ คือระบบจานสับหรือระบบ disc นะครับ บวกกับทำงานร่วมกับระบบใบมีดเหวี่ยง Hammer Mill นะครับทำงานร่วมกัน อันนี้เป็นสิทธิบัตรการคิดค้นของ ทู อี มาอย่างยาวนาน โดยเราจะทำการป้อนวัสดุทางปากหน้า ผ่านการสับด้วยระบบ disc จากนั้น วัสดุจะเข้าไปสู่ระบบที่สองคือ Hammer Mill อัตโนมัติ บดวัสดุให้ละเอียดเพิ่มขึ้นตามที่เราต้องการนะครับ โดยจะใช้รูตะแกรงเป็นตัวกำหนดขนาดชิ้นงาน มาดูความสามารถนะครับว่าบดอะไรได้บ้าง ปกติเครื่องรุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นเล็กของเรา จะติดตั้งเครื่องยนต์ขนาดเจ็ดแรงม้า แต่ปัจจุบันมี option ให้เลือกใส่เครื่อง สิบสาม แรงม้าด้วย โดยขนาดเจ็ดแรงม้า ย่อยไม้แข็งได้เกือบสามนิ้วนะครับ ส่วนรุ่น สิบสาม แรง ย่อยไม้ได้โตถึงสี่นิ้ว นอกจากนี้ยังสามารถบดพวกก้านปาล์ม ก้านมะพร้าว กิ่งไผ่ ลูกมะพร้าว กาบมะพร้าว บดทำขุยมะพร้าวนะครับ หรือทำลายเอกสาร เหนืออื่น เหนืออื่นใดนะครับ เหนือกว่ายี่ห้อใดๆ คือความสามารถสามารถบดข้าวเปลือกนะฮะให้เป็นลำทำอาหารสัตว์ บดเปลือกหอยให้ป่นนะครับ บดเม็ดข้าวโพด บดขวดแก้วเป็นทราย บดสับกระดูกหมูทำอาหารสัตว์ต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการสาธิตกันนะครับ อ้าว เอ่อ มาเทสเครื่อง สิบสาม แรงก่อนเลยนะครับ อ้าว สตาร์ทเครื่องเลยอ่า ติดเครื่องไม่ยากนะครับเนี่ย ดึงตึงสายพาน ไม้ประมาณสองนิ้วครึ่งนะตัวนี้นะ อ่า เดี๋ยวไม้ท่อนใหญ่เลยครับเดี๋ยวว่าสี่นิ้วเดี๋ยววัดวัดไม้หน่อย ครับอ่าสี่นิ้วกว่าๆครับ อ่าลองดูเลยนะครับ ดูดิ ไม้แข็งนะครับของจริงนะ อันนี้เรายิงออกออกประตูด้านข้างนะครับเราไปยิง เราไม่ปล่อยลงเราไม่ปล่อยลงรูตะแกรง อ่า อ้าวอันนี้ไม้ไผ่ประมาณเกือบสี่นิ้วกันนะ อ้าวแย่เลยครับ โอ้ละเอียดเลยนะครับ อ่า อันนี้ต้นกล้วยนะต่อไปต้นกล้วยนะก็ประมาณหกนิ้วแล้วนะเนี่ยนะ เอาเลยครับแย่เลย โอ้ใหญ่มาก นะ เอา
ทางของก็ ของแล้วก็
โอ้นิ่มออกฉลุยเลยฮะ ลองหยิบชิ้นงานดูดิเออ นิ่มเลยนะครับ โอเคนะครับตอนนี้เราลองเครื่องสิบสามแรงแล้วเดี๋ยวเราจะไปลองเครื่องเจ็ดแรงนะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวสลับเครื่องก่อน อ่าตอนนี้เรามาชมการสาธิตนะครับเอ่อเครื่องรุ่น standard ขนาดเจ็ดแรงม้ากันนะครับ อ้าวเริ่มเลยครับเอาเร่งเครื่องหน่อยครับ ไม้ประมาณเกือบสามนิ้วเนี่ยนะ นี่ อ่ารุ่น รุ่นเจ็ดแรงนะครับเนี่ยเออเกือบเกือบสามนิ้วอยู่อ่า อย่าเลยครับ ยาวเลย อ่า ไม้ไผ่ครับไม้ไผ่เลย ไม้ไผ่ไม้ไผ่ครับ อ่ากินไผ่เลย นี่นี่เราเรา ถ้าท่อนไม้ใหญ่ๆเนี่ยเราจะเปิดประตูข้างด้วย แต่ว่าถ้าท่อนไม้เล็กหน่อยเราอยากจะเอาละเอียดนะเราปิดประตูข้างให้ลงใต้ถุนอย่างเดียวนะ อ่าตอนนี้ลอง ปิดประตูข้างนะแล้วเอาลูกมะพร้าว ครับอันนี้เราจะให้ลงลงผ่านตูตะแกรงนะครับอ่ามะพร้าวเลยครับ ระวังบน ลูกมะพร้าวนะครับ อ่าเอากาบมะพร้าวมาครับผม ถ้ามีกาบ กาบแข็ง อ่าได้เป็นขุยเลยนะครับ ปกติแยกขุยได้นะครับแยกขุยก็เส้นใยได้แต่ต้องเอากาบมะพร้าวใส่ด้านบน อ่า อันนี้เส้นใยกับขุยขาดพร้อมกันอ่า นี่ครับโดนะ ต่อไปย่อยฟาง เอา เอาไว้นั่นก่อนก็ได้ ทลายมะพร้าวก่อนก็ได้ไหม เอาฟาง ฟางครับสบายครับย่อยละเอียดเลยนะฟางเพราะว่ามันมีระบบ hammer mill นะครับ เอ่อสับยาวแล้วเสร็จแล้วมันตีป่นอีกนะ อ่า อันนี้หมอไปทำหลายอย่างเลยนะครับฟางละเอียดละเอียดเนี่ยนะ ลองดูตะแกรงมันจะละเอียดกว่า ต่อไปเอากระดาษนะกระดาษลองย่อยกระดาษดู อันนี้เราจะทำลายเอกสารนะครับ อ่า ละเอียดแล้วครับทำลายเอกสารนะครับ เอกสารบัญชีเอกสาร ต่างๆที่เยอะแยะในออฟฟิศนะสามารถ นำไปย่อยได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเอาใบไม้นะครับเดี๋ยวจะเอาใบไม้ใส่ข้างบน นะ อ่าเปิด เปิดประตูข้างก่อนนะ เอ่อจะขอแนะนำเรื่องใบไม้นี้นะครับ ปกติใบไม้เนี่ยที่มากับกวาดพื้นมานะครับ เอ่อมันจะมีพวกเม็ดหินมาด้วย เราอย่าเอาใบไม้ไปใส่ทางปากหน้านะครับมันจะทำให้มีดทื่อนะครับ ไว้นั้นสำคัญที่สุดนะฮะใครที่กวาดใบไม้จากพื้นมานะครับ อ่า แนะนำให้ใส่สู่ปากบนนะฝาบนนะซึ่งมันจะดิ่งสู่ระบบ hammer mill อย่างเดียว นะระบบ disc ไม่ได้ทำงานนะ แต่ hammer mill ทำงานอย่างเดียวเลย เพื่อเป็นการ save ใบไม้นะครับเอ้ save มีดนะ save มีดหน้าไว้ เพราะว่าถ้าเกิดใบไม้เนี่ยมันมีเม็ดหินมาด้วยมันจะทำให้ เอ่อเกิดเกิดการ บิ่นหรือทื่อเร็ว อ่าต่อไปเดี๋ยวเราจะลองกระดูกหมูนะอ่าเดี๋ยวกระดูกหมู กระดูกหมูนะครับ อ่าเราไม่กลัวนะครับเพราะมีดเรา มีดจากเยอรมันนะครับนะ ไม่ได้มีดของจีนนะ ดูขากระดูกแขนอะไรต่างๆนะครับ อ่าเราไม่กลัวนะครับมีดเราแข็งอยู่แล้ว ใครใครกลัวกระดูกเราไม่กลัวนะครับ อ่าดูใกล้ๆเลยครับ อ่าละเอียด อ่า เดี๋ยวต่อไปนะเราจะทำการ ถอดตะแกรงเปลี่ยนตะแกรงนะ เพื่อจะย่อยจะจะย่อย บดละเอียดนะครับ เดี๋ยวเราถอดตะแกรงเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะ ย่อย ต้นกล้วยอีกทีนะครับ การย่อยต้นกล้วยเนี่ยมีสองวิธีก็คือว่า จะยิงออกประตูข้างเลยก็ได้หรือว่า เราจะถอดตะแกรงออกเลยแล้วก็ปล่อยลงล่างก็ได้นะครับ โอเคครับต่อไปเราจะ ทำการย่อยต้นกล้วยนะครับโดยการถอดตะแกรงออกนะครับอ่าเดี๋ยวถอดเลยตะแกรงอย่างรวดเร็วเลยครับ เนี่ยเราก็แก้ถ้าย่อยต้นกล้วยนะครับ เราย่อยลงล่างแล้วเราเอาตะแกรงออกเลยนะฮะตามที่เห็นนี่นะครับอ่า น็อตยึดตะแกรงตัวเดียวเองนะ เอ่อออกแล้วดึงตะแกรงออกครับอ่าโอเคครับ โอเคใส่ฝาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเอาติดเครื่องเลยครับผมติดเครื่องแล้วเรา เอ่อมาแย่ ต้นกล้วยกันเลยนะครับ ลงล่างเลยนะครับไม่มีติดอะไรเลยนะครับโอ้ต้นกล้วยนี่ใหญ่มากเลยนะครับผมรู้ได้เลย โอ้ลงกระชูดเลยนะครับอ่า จนใหญ่จนใหญ่จนเข้าไม่ได้อ่ะครับผมเอาเท่าที่เข้าได้แล้วกันนะมันใหญ่เกิน ครับ ลงเลยครับ นะครับอ่าว่าเราแย่ต้นกล้วยนะ เราปล่อยลงล่างเลยนะครับ ไม่ติดตะแกรงครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่เอาต้นกล้วยไม่เอาตะแกรงออกเนี่ย มันก็ย่อยได้ครับไม่กี่ต้น แล้วเดี๋ยวก็จะเริ่มสะสมนะเราก็ต้องมีการล้างตะแกรงโดยใช้ไม้แข็งแหย่ถ้าทำอย่างนั้นก็ได้ถ้าในกรณีมีต้นกล้วยน้อยๆนะครับนะแต่ถ้ามีต้นกล้วยเยอะๆเราก็เอาตะแกรงออกเลยดีกว่า โอเคนะครับแล้วเดี๋ยวตอนนี้เราจะเปลี่ยนตะแกรงเป็นสามมิลนะครับเพื่อไป บดขวดแก้วนะบด เป็นข้าวโพดนะให้ดูนะครับ โอเคนะครับตอนนี้เราเปลี่ยนตะแกรงเป็นรูสามมิลแล้วนะครับตามที่เห็นนี่นะครับนะ เอาปิดฝาตู้เลยครับ อตอนนี้ปิดฝาเรียบร้อยแล้วนะครับนะ เราจะมาบดทำอาหารสัตว์กันเอาติดเครื่องเลยครับ เครื่องติดง่ายๆครับ เเวลาเราย่อยอะไรที่มันเล็กอยู่แล้วเนี่ยนะครับ เราจะใส่ลงฝาบนนะครับให้มันดิ่งไปสู่ระบบ hammer mill โดยตรงนะครับไม่ต้องใช้ใบมีด ครับตอนนี้ ครับ ออกมาแล้วนะ อ่าข้าวโพดนะ เป็นข้าวโพดป่นแล้วนะ จะไปเลี้ยงไก่นะ จะทำอาหารหมูหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ อ่าอ่าละเอียดเลยนะครับอ่า โอเคอ้าว ต่อเลยมาเอา ไอ้ข้าวเปลือกนะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ก่อนไหม เอานะตอนนี้ข้าวเปลือกนะ อ่าเราย่อยข้าวเปลือกนะ เวลาชาวนาเนี่ย นะ ขายข้าวแล้ว ก็ต้องไปซื้อข้าวซื้อลำมา ทำอาหารสัตว์ ต่อไปนี้เราก็ไม่ต้องแล้วนะครับ เออไหลเลยนะครับ โอ้ละเอียดเลยเป็นลำผสมข้าวเรียบร้อย ไม่ต้องง้อลงสีแล้วนะครับ เนี่ยไหลเป็นน้ำตกไปเลยนะ โอเค นะ อ่า เป็นประสิทธิภาพนะครับเครื่องรุ่น micro หนึ่งนะ อ่า เดี๋ยวต่อไปเอาออกของออกก่อนเลย เดี๋ยวเราจะย่อยขวดแล้วนะครับ นะ ไปเอาขวดไปปนกับกับอาหารสัตว์ไม่ดีนะ อ่าต่อไปนะครับจะย่อยขวดแก้วแล้วนะครับ แค่ขวดแก้วนะขวดเครื่องดื่มสารพัดนะ เอาเทใส่เลยนะครับ อ่าไหลเป็นทรายเลยนะครับ อ่าย่อยขวดแก้วแล้วแก้วแก้วกลายเป็นทรายไปแล้วนะ โอเคครับ นี่เราก็เห็น เ เครื่องสารพัด สารพัดพิษนะต้องพูดอย่างนี้แล้วกันนะสารพัดประโยชน์เลยย่อยได้ทุกอย่างนะครับ แล้วก็จบการสาธิตนะครับ หลังจากสาธิตให้ดูแล้วว่าจะเห็นว่าเครื่องย่อยของ ทู อี เนี่ยมีความสามารถมากมายมหาศาลไม่ใช่แค่ย่อยกิ่งไม้เท่านั้นนะครับ เราสามารถทำอาหารสัตว์กำจัดขยะย่อยเอกสารอีกมากมายในอุตสาหกรรม เครื่องย่อย ทู อี เป็นผลผลิตของคนไทยโดยวิศวกรไทยนะการผลิตทุกชิ้นส่วนล้วนแต่พิถีพิถันใช้วัสดุที่ดีเยี่ยม ตั้งแต่ใบมีด เรานำเข้าจากเยอรมันนะครับไม่ใช่จากของจีน ใบมีดเหวี่ยงเราก็ทำจากเหล็กชุบแข็งทนทานนานหลายปีนะเพลาใบมีดก็เป็นเพลาแข็งชนิด hard chrome ไม่สึกไม่เป็นสนิม ไม่เหมือนของต่างประเทศนะครับที่ใช้เหล็กเหนียวธรรมดาใช้ไม่นานก็สึกด้วนหมดแล้วนะครับ การทำสี เราก็ยิงยิงผิวงานด้วยเหล็กเม็ดเหล็กคาบายนะครับ พ่นสีฝุ่นอบความร้อนสองร้อยองศาทำให้สีคงทนนานเป็นสิบปี การผลิตก็ด้วยเครื่องจักรอันทันสมัยด้วย laser cut นะครับ หุ่นยนต์เชื่อมนะ ซี เอ็น ซี คุณภาพเครื่องย่อยของ ทู อี จึงไม่เป็นสองรองใครในโลกนะฮะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับการปรับปรุงล่าสุดนะฮะของเครื่อง ทู อี ทุกรุ่นนะครับ เรา ปรับปรุงง่ายๆต่อการบำรุงรักษานะครับ มันจะมีอาการของการเส้นใยพันคอเพลานะครับเครื่องของเครื่องทุกทุกยี่ห้อนะครับ มันจะมีอาการ เส้นใยพันคอเพลาเนื่องจาก ไม่รับไม่รับมีดนะฮะมีดมันทื่อนะครับ เราปรับปรุงนะให้สามารถเนี่ยครับคีบเส้นใยออกได้ด้วยครีมปากจิ้งจกที่เรามอบให้ไปเนี่ยนะ สามารถหนีบได้เลยไม่ต้องไปถอดลูกปืนเหมือนสมัยก่อนนะครับมันก็เลยจะง่าย บำรุงรักษาดูแลง่ายนะครับ นะดูในคลิปนี้นะครับนะ ยุคปัจจุบันนะเป็นยุคที่ใช้สื่อหลอกลวงผู้บริโภคนะครับ การนำสินค้าต่างประเทศมาติดแบรนด์ไทย บอกว่าผลิตในประเทศไทยนะครับแต่คุณภาพไม่ตรงปกขายแล้วทิ้งก็เยอะ นะ ภาษีก็ไม่เสียนะครับคนไทยขาดการพัฒนาประเทศไทยไม่เหลืออะไร คนไทยควรตระหนักนะครับก่อนจะสิ้นชาตินะครับให้ช่วยกันใช้สินค้าไทยนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับ